ตึงเปียนะครับกล่าวสวัสดีครับคอบอลทุกท่านเลยนะครับสำหรับค่ำคืน Monday Night แบบนี้ครับวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับสองห้าหกหกเพื่อนสำหรับค่ำคืนเมื่อวานนี้ครับต้องขอแสดงความยินดีครับกับเพื่อนๆทั้ง เจ็ด หมู่บ้านรวมถึงหน้าไลฟ์สดกันก่อนเลยละกันนะครับสำหรับชุด เอ วี เมื่อวานครับสามขุนพลนะครับก็ต้องบอกเลยครับว่ามาเต็มข้อครับต้องขอแสดงความยินดีครับกับเพื่อนๆครับทั้ง เจ็ด หมู่บ้านกันก่อนเลยกันเพื่อนส่วนผลงานหน้าช่องเมื่อวานนี้นะครับทรงๆกันไปครับสำหรับสองขุนพลหน้าช่องครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ F บอกนะครับเมื่อวานนี้ไม่มาตามนัดครับส่วนอีกทางด้านของคู่หนึ่งครับทางด้านของสตอมกอสเซ่ครับเมื่อวานนี้บุกไปแพ้ทางด้านของ เอส เค บาร์นะครับมาแค่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก็ถือว่าสดชื่นกันไปแล้วกันนะเพื่อนส่วนค่ำคืนนี้ครับฟุตบอลมันๆนะครับประจำหน้าช่องครับประจำค่ำคืนนี้ครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสวีเดนออสเวียนคานะครับรวมถึงทางด้านของฟินแลนด์พรีเมียร์นะครับบอกเลยวันนี้ครับจัดหนักจัดเต็มให้เพื่อนแน่นอนครับและไฮไลท์วันนี้เลยนะครับโปรแกรมการแข่งขันครับในดินแดนมังกรนะครับวันนี้ใครไม่อยากพลาดนะครับปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์บรรทัดที่สองครับเข้ามาแล้วไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งนั้นกันเพื่อนพร้อมกับรับเสื้อกีฬานะครับสวยๆนะครับซีซั่นหน้านะครับไปใส่กันคนละหนึ่งตัวกันเพื่อนส่วนค่ำคืนนี้ครับขอแก้ตัวหน่อยแล้วกันครับสำหรับฟุตบอลมันๆนะครับประจำหน้าช่องประจำค่ำคืน Monday Night แบบนี้ครับเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยแล้วกันครับในศึกฟินแลนด์พรีเมียร์กันเพื่อนเวลาสี่ทุ่มตรงครับคู่ระหว่างครับทางด้านของเจ้าบ้านนะครับอินเตอร์ตูคูนะครับทีมอันดับที่หกของตารางครับเกมนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนนะครับของทางด้านครับทีมผู้มาเยือนครับอย่างด้านคูพีเอสครับทีมอันดับที่สองของตารางกันเพื่อนเรามาดูผลงานภาพรวมในเกมลีกกันก่อนเลยละกันครับสำหรับทางด้านของอินเตอร์ตูคูนะครับตอนนี้ครับรั้งอันดับที่หกของตารางครับมีอยู่สิบแปดคะแนนในเกมลีกกันเพื่อนจากการนะครับชนะห้าครับเสมอไหนเสมอกันมาสามแพ้ไปห้าเกมเกมล่าสุดในลีกนะครับก็เพิ่งเปิดบ้านครับแพ้ทางด้านของ วี พี เอส วาซ่าไปถึงศูนย์ประตูต่อสองเลยทีเดียวกันเพื่อนส่วนสภาพความพร้อมของทีมเกมนี้ครับทางด้านของเจ้าบ้านอินเตอร์ตูคูครับไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บครับหรือติดโทษแบนแม้แต่รายเดียวเพื่อนส่วนตัวหลักเกมนี้ครับแนวรับนะครับจะเป็นทางด้านของโนอานูมี่นะครับยืนเป็นแนวรับครับมิดฟิลด์แดนกลางวันนี้ครับใช้งานทางด้านของดาเลนสมิธครับและแนวรุกครับเกมนี้ใช้งานทางด้านของอีวิโลครับจาเลเน่นะครับลงเป็นตัวจบสกอร์ในเกมนี้กันเพื่อนจะพบกับทางด้านครับทีมผู้มาเยือนครับอย่างทางด้านคูพีเอสครับทีมอันดับที่สองของตารางกันเพื่อนผลงานของคูพีเอสนะตอนนี้ในเกมลีกครับถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับมีอยู่สามสิบเอ็ดคะแนนจากการชนะสิบครับเสมอไหนเสมอกันไปหนึ่งแพ้ไปห้าเกมส่วนเกมล่าสุดในลีกนะครับก็เพิ่งแพ้ทางด้านของ วี พี เอส วาซ่ามาเหมือนกันครับในเกมลีกถึงศูนย์ประตูต่อหนึ่งเลยทีเดียวครับแต่สภาพความพร้อมของทีมเกมนี้ครับมีปัญหานะครับผู้เล่นติดโทษแบนครับอย่างแนวรับอย่างทางด้านอิบราฮิมาซิเซ่นะครับที่ติดโทษแบนจากเกมนัดที่แล้วกันเพื่อนตัวหลักวันนี้ครับจะเป็นทางด้านของคอลินครับชิคเนนเซ่นะครับมิดฟิลด์แดนกลางครับใช้งานทางด้านของจัสโก้ครับโอสคาเน่และแนวรุกนะครับอย่างทางด้านครับซากุซาโวไลเน่ครับลงเป็นตัวจบสกอร์ในเกมนี้กันเพื่อนคู่นี้ครับสถิตินะครับการเจอกันเกมนัดแรกในฤดูกาลนี้ครับก็ต้องบอกว่าเป็นทางด้านของอินเตอร์ตูคูครับที่บุกไปเอาชนะครับทางด้านของคูพีเอสได้ถึงถิ่นมาถึงหนึ่งประตูต่อสองเลยทีเดียวกันเพื่อน และก่อนเกมคู่นี้นะครับกระแสต่างประเทศครับเขายกให้ทางด้านของทีมผู้มาเยือนครับอย่างทางด้านคู พี เอส นะครับเกมนี้จะต้องชนะสถานเดียวครับถึงจะโอเคกันเพื่อนเมื่อไหนเหมือนกันนะตัวชาไปครึ่งแถบครับสำหรับทางด้านของทีมเยือนคู พี เอส ครับซึ่งต้องบอกเลยครับว่าผลงานของทั้งคู่เนี่ยฟอร์มการเล่นนะครับดู drop ลงด้วยกันทั้งคู่ครับถ้าวัดถึงโมเมนตัมนะตอนนี้ครับก็ต้องบอกเลยครับว่าทางด้านของคู พี เอส เนี่ยเกมนี้ถ้าชนะขึ้นอันดับจ่าฝูงทันทีครับยังไงคู่นี้ขอวัดใจเลยแล้วกันครับเชียร์ทางด้านของคู พี เอส ครับเกมนี้จะบุกไปไม่แพ้ไปอย่างน้อยและมีโอกาสเบียดชนะได้อย่างน้อยหนึ่งประตูกันเพื่อนและคู่นี้ครับมองบนบนเต็มเวลาไปได้เลยครับมีประตูรวมครับกันถึงสามประตูรวมแน่นอนสำหรับคู่นี้กันเพื่อนเราไปดูคู่ต่อมากันเลยแล้วกันครับเวลาเที่ยงคืนตรงครับในศึกสวีเดนออสเวียนคานครับเพื่อนคู่ระหว่างครับทางด้านของเจ้าบ้านครับเยอร์การ์เด้นครับทีมอันดับที่สี่ของตารางครับเกมนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนครับของทางด้านมันโม่ครับทีมอันดับที่สามของตารางกันเพื่อนเรามาดูผลงานครับของทางเจ้าบ้านเยอร์การ์เด้นกันก่อนเลยละกันครับในเกมลีกเนี่ยก็ต้องบอกเลยครับว่าตอนนี้มีอยู่ ยี่สิบเจ็ด คะแนนครับรั้งอันดับที่สี่ของตารางครับจากการชนะแปดครับเสมอไหนเสมอกันไปสามแพ้ไปสี่เกมเกมล่าสุดนะครับบุกไปเอาชนะทางด้านของ ไอ เอฟ เค นะครับวานาโมมาได้ถึงหนึ่งประตูต่อสองในเกมลีกกันเพื่อนส่วนตัวหลักวันนี้ครับจะเป็นทางด้านของเอมินครับกอสตานิกครับยืนแนวรับมิดฟิลด์แดนกลางครับใช้งานทางด้านของอัมปาครับเนสตอมครับและใช้แนวรุกนะครับหัวหอกชาวสวีเดนครับอย่างทางด้านออสการ์ครับโจเฮนสันครับลงเป็นตัวจบสกอร์ในเกมนี้กันเพื่อนจะพบกับทางด้านครับทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านมันโมทีมอันดับที่สามของตารางกันเพื่อนผลงานภาพรวมครับก็ต้องบอกเลยในเกมลีกเนี่ยถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับมีอยู่สามสิบสี่คะแนนจากการชนะสิบเอ็ดครับเสมอไหนเสมอกันมาหนึ่งและแพ้ไปแค่สองเกมแต่เกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านครับแพ้มอนบี้คาบ้านไปถึงหนึ่งประตูต่อสองเลยครับในเกมลีกกันเพื่อนตัวหลักวันนี้ครับทางด้านของมอนโม่ครับยังมีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บนะครับก็แนวรับวันนี้ครับจะใช้งานทางด้านของบัสซาเนโลนะครับแนวรับชาวบราซิลนะครับยืนเป็นแกนหลักครับมิดฟิลด์แดนกลางครับวันนี้เป็นทางด้านของเซคิโอครับพีน่าครับและใช้แนวรุกหัวหอกชาวสวีเดนครับอย่างทางด้านไอแซคคิดไทลินครับลงล่าตาข่ายในเกมนี้กันเพื่อนคู่นี้ครับสถิติการเจอกันครับของทั้งสองทีมครับเกมนัดแรกในฤดูกาลครับก็ต้องบอกว่าเจอกันในรายการสวีเดนครับครับและเป็นการเสมอไหนเสมอกันครับไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งกันเพื่อนและก่อนเกมคู่นี้นะครับกระแสต่างประเทศนะครับเขายกให้ทางด้านของทีมผู้มาเยือนครับอย่างในด้านมันโมนะครับเกมนี้จะต้องชนะสถานเดียวครับถึงจะโอเคกันเพื่อนซึ่งถ้าวัดถึงผลงานครับและฟอร์มการเล่นในช่วงหลังครับก็ต้องบอกเลยว่าเจ้าบ้านนะครับเยอร์การ์เด้นฟอร์มโหดมากๆครับห้าเกมหลังสุดไร้พ่ายครับและเป็นการชนะไปถึงสามเกมติดต่อครับส่วนทางด้านของมันโมครับด้วยสภาพความพร้อมของทีมนะตอนนี้ครับมีเรื่องปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยบอกเลยวันนี้ครับมันโมนะครับไม่พร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับยังไงคู่นี้ครับขอวัดใจเลยละกันครับเชียร์สองมุมครับอย่างด้านทีมเจ้าบ้านครับอย่างด้านเยอร์การ์เด้นเกมนี้จะเปิดบ้านไม่แพ้เป็นอย่างน้อยกันเพื่อนและนี่คือสองทีมหน้ากล้องนะครับประจำค่ำคืน Monday Night แบบนี้ครับชอบจัดขัดสวนแล้วกันครับส่วนใครที่อยากจะได้แนวทางครับหรือว่าชุดอัลบั้มสวยๆครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอัลบั้มสี่อัลบั้มสามครับหรือว่าขุนพลแม่ทัพตัววีนะครับปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์ไปเจอกันในหมู่บ้านได้เลยกันเพื่อนส่วนวันนี้นะครับช่วงบ่ายสามโมงครึ่งครับเราไปเจอกันนะครับหน้าช่องโอมตัวตึงฟุตบอลครับเจาะลึกทุกสนามแน่นอนครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะไปกดติดตามหน้าช่องกันด้วยครับส่วนค่ำคืนนี้ครับผมขอให้เพื่อนๆครับเชียร์บอลกันให้สนุกนะครับเฮงๆรวยๆทุกท่านแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ